สวัสดีค่ะ นักศึกษาแพทย์ปวีณ์นุช กิตติสัตยกุลค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำ vaginal packing ค่ะ ก็เริ่มจากขอ inform consent แล้วก็ชี้แจงข้อบ่งชี้ในการทำหัตถการนะคะ เนื่องจากคนไข้มีแผล active bleeding บริเวณปากมดลูกนะคะ เราก็จะให้คนไข้อยู่ในท่า lithotomy แล้วก็ paint แล้วก็ปูผ้านะคะ แล้วก็สวมถุงมือ sterile ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่สายสวนปัสสาวะนะคะ เนื่องจากว่าการทำ vaginal packing อะค่ะ อาจจะทำให้ไปกดเบียด urethra ได้นะคะทำให้อาจเกิดภาวะ urinary retention ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ตัว bivalve speculum นะคะ หลังจากนั้นนะคะใช้ตัวสำลีชุบเซฟลอนหนึ่งต่อร้อยนะคะทำความสะอาดบริเวณ vaginal canal แล้วก็บริเวณ cervix นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ตัววาสลีนก๊อซนะคะทำการแพ็คนะคะ โดยใช้ uterine packing forceps นะคะ แพ็คเข้าไปบริเวณ posterior fornix นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆไล่ไปทาง lateral fornix แต่ละข้างนะคะ ถ้าแต่ละข้างเต็มแล้วก็เป็น anterior fornix นะคะ ก็แพ็คให้แน่นนะคะ จนกะว่าเหลือปลายของวาสลีนก๊อซนะคะ ออกมาห่างจากปากช่องคลอดประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ พอเราแพ็คจนแน่นแล้วนะคะ ก็สังเกตดูว่ามี bleeding ออกมาอีกไหมคะ ถ้ายังมี bleeding ออกมาอาจจะต้องแพ็คเพิ่มนะคะ สมมติว่าไม่มี bleeding ออกมาแล้วนะคะ ใช้กรรไกรตัดไหมนะคะ ตัดไปวาสลีนก๊อซนะคะ ให้ห่างจากตัวปากช่องคลอดหนึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็ตอน off ตอน off ตัว speculum นะคะ ก็จะใช้ตัว uterine packing forceps นะคะ ดันตัวก๊อซไว้ด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัววาสลีนก๊อซนะคะ หลุดออกมาพร้อมกับตัว speculum นะคะ หลังจากนั้นก็เช็คดู bleeding อีกทีค่ะ แล้วก็ใส่ผ้าอนามัยให้คนไข้ แล้วก็ให้คนไข้กลับไปพร้อมสายสวนปัสสาวะนะคะ หลังจากนั้นก็นัด follow up คนไข้ค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังทำหัตถการนะคะ แล้วก็ advise คนไข้ว่าถ้ามีอาการเลือดออกมากขึ้นผิดปกตินะคะ หรือว่าอาจจะมีภาวะของปวดท้องนะคะ มากขึ้นก็ให้มาโรงพยาบาลก่อนนัดได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ